สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาทำโกโก้เหนียวหนึบครับเพื่อนๆโดยวัตถุดิบสี่อย่างครับผมวัตถุดิบของเราก็มี เราจะใช้นมโรงเรียนสามถุงนะครับแล้วก็ผงโกโก้ น้ำตาลครับ เนยแล้วก็กลิ่นครับผม วัตถุดิบและส่วนผสมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเราไปลงมือทำกันเลยครับผม ใส่นมก่อนครับเพื่อนๆเราจะเคี่ยวนมก่อนด้วยไฟปานกลางนะครับเพื่อนๆ เนยครับ กลิ่นครับ ใช้เป็นกลิ่นวานิลานะครับเพื่อนๆ น้ำตาลครับ เราจะเคี่ยวนมจนกว่านมจะเป็นนมข้นหวานนะครับเพื่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับเราจะใช้ไฟอ่อนๆใช้ไฟกลางนะครับกลางไปค่อนอ่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็คนๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เมื่อเราเคี่ยวมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆเราน้ำนมของเราก็ใกล้จะเหนียวข้นแล้วนะครับเราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณสามสิบถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะได้นมข้นครับผม หลังจากที่เราเคี่ยวอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับเพื่อนๆนมของเราก็จะเหนียวข้นได้ที่แล้วนะครับกลายเป็นนม นมข้นแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะมาเทใส่ถาดกันเลยครับ หลังจากที่นมของเราเคี่ยวจนข้นเป็นนมข้นแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เทใส่ถาด ใส่ชามของเราเลยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่อยากจะกวนก็ซื้อเป็นนมข้นก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีนมโรงเรียนของลูกหลานที่กินไม่หมดนะครับเพื่อนๆเอามาทำแบบนี้ได้เลยครับจากที่เราเคี่ยวนมโรงเรียนจนเป็นนมข้นแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เอา ผงโกโก้ของเรานี้ ใส่ไปก่อนหนึ่งร้อยกรัมครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้สามร้อยกรัมนะครับ ร่อนร่อนร่อน หลังจากที่เราร่อนโกโก้ของเราแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมที่หนึ่งลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ โกโก้ลงไปอีกสามสิบกรัมครับ คนให้เข้ากันครับ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เหนียวเหนืดดีแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมทั้งทั้งสี่อย่างของเราเหนียวเหนืดดีเรียบร้อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็เอามาใส่ ใส่ถุงพักไว้นะครับเพื่อนๆ ถุงที่เราห่อ ห่อพิซซ่านะครับเพื่อนๆ สิบคูณสิบ ขนาด สิบคูณสิบ ครับ เราเอารองถาดไว้ อันหนึ่งครับผม เพื่อนๆจะใช้ ถุงขนาดไหนก็ได้นะครับ ที่ที่มีอยู่ในบ้านครับ เราก็จะนำถุงอีกแผ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เรามาโปะ แล้วก็ทำให้เขาเป็นแบนๆนะครับ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ สี่สิบ นาทีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราพักไว้ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราทำการโรยผงช็อกโกแลตใส่ถาดของเรานะครับ ทำแผ่นช็อคโกแลตของเรามัน แผ่นไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ จะได้ไม่ติดถาดครับ แล้วเราก็เอาผงช็อกโกแลตมาโรยหน้าอีกทีหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ตัด แบ่ง แบ่งตามลูกชมที่เราชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราก็มาจัดเป็นทรงเป็นรูปได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนชอบ ชอบปั้นแบบกลมๆก็ได้นะครับ ทำแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆ จะเป็นรูปกลมๆครับ เราไปคลุกกับ เราก็จะได้เป็นรูปกลมๆครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆโกโก้เหนียวหนึบครับสำหรับคนชอบช็อกโกแลตครับเพื่อนๆทำแบบง่ายๆสามารถนำไปทำกินที่บ้านได้เลยครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ
<laughs>